กาลครั้งหนึ่ง ณ อาณาจักรเวหาที่ผู้คนต่างเกิดมาพร้อมปีก สีของปีกคือเครื่องหมายแห่งศักดิ์ศรี ขาวคือสง่างาม ทองคือราชวงศ์ รุ้งคือพรสวรรค์พิเศษ แต่มีเพียงหนึ่งเดียวที่เกิดมาพร้อมปีกสีดำสนิท เขาคือเจ้าชายอาชา วันที่เขาเกิด ฟ้ากลับมืดฝนตกน้ำป่าทะลัก ชาวเมืองกระซิบว่า เจ้าชายผู้นำเงามืดมาแต่กำเนิด แม้พระราชาจะพยายามปกป้อง แม้พระราชินีจะกอดเขาแน่นเท่าไหร่ แต่ดวงตาผู้คนก็ยังหลบเลี่ยง ไม่มีใครอยากให้ลูกหลานเล่นกับเจ้าชาย ไม่มีใครอยากให้เขาบินร่วมขบวนแห่ เมื่อเติบโต อาชาพยายามลอกปีก ย้อมสี แต่ขนนกใหม่ก็ยังกลับมาเป็นสีดำอยู่ดี คืนหนึ่งเขาถามกับดวงจันทร์ว่า หากข้าไม่มีวันขาว ข้ายังมีค่าอะไรในเมืองนี้ จนวันหนึ่ง เกิดภัยแล้ง ท้องฟ้าแผดเผาจนปีกของนกสีขาวลุกไหม้ ไม่มีใครกล้าบินขึ้นไปหาก้อนเมฆอีกเลย ยกเว้นเพียงผู้เดียว เจ้าชายอาชา ผู้มีปีกสีดำที่ทนไฟได้ เขาบินขึ้นไปบุกพายุฝ่าความร้อน จนเปิดฟ้าปลุกเมฆฝน และช่วยเมืองไว้ ตอนที่เขาลงสู่พื้น ขนของเขาหลุดร่วงดำสนิท แต่ทุกคนกลับมองมันไม่เหมือนเดิม เพราะวันนี้พวกเขาไม่ได้เห็นความมืด แต่เห็นท้องฟ้าที่เขาช่วยเปิดให้ มีเด็กหญิงคนหนึ่งเดินเข้ามา เก็บขนนกดำของเขาไว้แนบอก แล้วพูดว่า หนูจะเก็บไว้ดูฟ้าเวลาที่ใจหนูหม่น และนั่นคือวันแรกที่เจ้าชายอาชา ไม่ขอโทษในสีของปีกตัวเองอีกเลย ข้อคิดจากเจ้าชายขนนกดำ ความต่างของเราอาจเป็นของขวัญสำหรับใครบางคน